มาสเตอร์เทนใจดี
อ๋อ
แต่มันก็แหลมอยู่ แต่อันนี้ของน่ะไม่แหลม ครูบอกว่า
บอกว่าไง
คุณครูบอกว่าต้องเอาตีแหลมมากๆ
ต้องแหลมมากๆ แต่มันจะหมดแท่งแล้วนะลูก มันยังไม่แหลมเลยเหรอคะ
ก็ยังไม่หลับ
โอ้โห
แหลมนะ ต้องหลับให้ ครูบอก
ครูบอก แต่แต่เราน่าจะนอนได้แล้วนะลูก นอนง่วงหรือยังคะ
ยัง
อ๋อ
เรื่องแต่ต้องหลับอันนี้
ง่วงแต่ต้องเหลา แต่พรุ่งนี้โรงเรียนก็หยุดนะลูก
แต่แล้ววันนี้ไปโรงเรียนไหม
วันนี้อ่ะ วันนี้ไปไหมคะ
ต้องไปบอกพ่อ
บอกพ่อว่าไงคะ
เพราะว่าวันนี้ไปโรงเรียนไหม
อ๋อ
ไปบอกพ่อ
ไปบอกพ่อว่าวันนี้ไปโรงเรียนไหม หนูมันยังไม่รู้เลย แล้วแม่กับพ่อจะรู้ได้ไงว่าวันนี้หนูไปไหม หึ ยาดาง่วงหรือยังลูก
ยังค่ะแต่หนูก็ยุ่งแต่หนูจะต้องระบาย สี
หนูก็ง่วงแต่หนูต้องเหลา แต่แต่เขานอนกันหมดแล้วนะลูก ฮะ ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยมีแค่หนูแล้วนะ ยาดา
ก็
มีแค่หนูกับแม่สองคนนะ